เวลาเฮ็ดปวกอันนี้ต้องจำไม่ได้อยู่หมู่บ้านมันสิได้สองสามขีดอยู่
เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดปวกบ่พึ่งบ่
อืมก็ต้อง
อ๋อนี่มันกำลังเกิดใหม่มันสิเกิดบ่ตัดไปเลยแม่นบ่เสียตัด
เปล่าไปหยังวะนี่
เออว่าไปเก็บในอย่างว่าซั่นตัว
มาบ่เห็นเลยมื้อเช้า
บ่โอ้สงสารนี่เฮ็ดผึ่งของเสียบนี่
มาบ่เห็นเขา
เบิ่งเบิ่งเฮ็ดปวกข้างเขาไปพอเบิ่ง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 นี่นี่ก็พวกนึงเด้อซะมื้อนี้
ดอกบานได้หลายอยู่
อืมบานนี่หลายเฮ็ดมันอันเฮ็ดเฮ็ดมันสิสุดเนาะซะมื้อนี้เนาะ
มันสิหมดละ
เก็บเห็ดคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดไข่โพ่นก็เอ้ยดอกใหญ่ๆมันอันเฮาบ่ได้ไปเนาะเมื่อวานเนาะ ไอ้ตาไปแล้วก็ไปพุ่นเนาะ
ออกกล้องด้วยนะซ่าเจ้า
มายืนแก่สูงคือเขาเห็นเรื่องเนี้ยบอกไป
ออกกล้องของเขาเลยไอ้อยากเป็นคนดังก็เฮ็ดไปโลดจังใดก็ได้
ยามไม่เป็นเบิ่งนำ เสียนำเนาะฉันไม่จะเห็น พอได้อยู่ พูดอันพวกเขาถ่ายคลิปเราข่อยไปเทเนาะเสียตลกบ่เลย
เฮ็ดไม่ก็เกิดได้ซั่น
เออ เอ้ยเบิ่งเบิ่ง อันข่อยขี้ไล่บ่ข่อยเห็นแต่ไข่มันเห็นละโงกแต่ว่าจูมันเขาบ่มันนี่ ที่แยกเฮ็ดเฮ็ดปวกเดี๋ยวเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเปลือกไว้เฮ็ดเปลือกไว้อยู่ ปวกไว้ให้เฮ็ดถึงเดือน
นี่เลยได้มาเจอดอก
เออมันอันเขาก็ขี้เอาคือกันเด้มันมีแต่เฮา เขาก็เอาคือกัน เอาข่อยเราบ่ได้แยกเฮ็ดตัวเลยตัวมันนี่ บ่ได้แยกเฮ็ดเฮ็ดปวกเดี๋ยวเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเปลือกไว้เฮ็ดเปลือกไว้อยู่ ปวกไว้ให้จะว่าบ่อือ ส้มเห็ดพี่น้องส้มเห็ด ไปเด้อนะมายืนแก่ส่ง จะว่าบ่อือ ส้มเห็ดพี่น้องส้มเห็ด ไปเด้อนะมายืนแก่ส่ง
ออกกล้องด้วยนะซ่าเจ้า
มายืนแก่ส่งคือเขาเห็นเรื่องเนี้ยบอกไป
ออกกล้องของเขาเลยไอ้อยากเป็นคนดังก็เฮ็ดไปโลดจังใดก็ได้
เก็บเห็ดคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดไข่โพ่นก็เอ้ยดอกใหญ่ๆมันอันเฮาบ่ได้ไปเนาะเมื่อวานเนาะ ไอ้ตาไปแล้วก็ไปพุ่นเนาะ
อืม
เลยจ้า
หลายเติบอยู่ดอก
เออแล้วก็
โลกว่าอยู่ดอก
เดี๋ยวพ่อโลบ่
เนาะตอน
เออ เห็ดมันอึดมันหยังแล้วเนาะ คลิปนี้ก็มีไม่ถึงเดือน
นี่เลยได้มาเจอดอก
เออมันอันเขาก็ขี้เอาคือกันเด้มันมีแต่เฮา เขาก็เอาคือกัน เอาข่อยเราบ่ได้แยกเห็ดตัวเลยยามไม่เป็นเบิ่งนำ เสียนำเนาะฉันไม่จะเห็น
อืมอืม
เอ้ยเขาเจ้าขายเห็ดก่อนแล้ว
ดา ดาราหน้ากล้องไปแล้ว
<laughs> ดาราหน้ากล้อง <laughs> ดาราหน้ากล้องบ่อยู่ มาบ่ทัน ดารานะกล้อง
คนดังไฟวะ
เออคนดังไฟเดี๋ยวเพิ่นลงคลิปอันสร้างหมูแล้วแล้วอันแล้วลงคลิป แล้วดังอันดังไฟ
คนดังเนี่ย
แล้วเราว่าเราเป็นคน เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งเฮ็ดพูดเข้าไปเสียแล้ว มาบ่ทันเพิ่นพี่น้องเบิ่งเบิ่งเฮ็ดปวกข้างเขาไปพอเบิ่ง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 นี่นี่ก็พวกนึงนี่ซะมื้อนี้
ดอกบานได้ไร
อืมบานนี่หลายเฮ็ดมันอันเฮ็ดเฮ็ดมันสิสุดเนาะซะมื้อนี้เนาะ
มันสิหมดละ
เอ้ยเขาเจ้าขายเฮ็ดก่อนแล้ว
ดา ดาราหน้ากล้องไปแล้ว
<laughs> ดาราหน้ากล้อง <laughs> ดาราหน้ากล้องบ่อยู่ มาบ่ทัน ดาราหน้ากล้อง
ให้เพิ่นเห็นกูแท้
อ๋อบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เห็นข่อยนี่ล่ะ โอ้ขามันยาวโหดเนาะเออนี่นะอาจารย์มันนี่ ที่แยกเฮ็ดเฮ็ดปวกเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดเผืองไว้เฮ็ดเผืองไว้อยู่ ปวกไว้หั่นจำนี่เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็สิไล่หูไล่ตาเนาะ
พ่อใหญ่เซ่เราอันอันนั้น
ฮะ
เราเอามาแล้วสิเลี้ยงเฮ็ดดอกดอกเฮ็ดแบบ
เมียเราเลี้ยงงามงามตัวคลิปนี้ก็มีซ้ำนี่แหละจ้าไม่ถึงเดือน
เฮ็ดงามแบบงาม นี่ได้มาเท่าละดอก
เออมันอันเขาก็เคี่ยเอาคือกันเด้อมันมีแต่เฮา เขาก็เอาคือกัน เอาข่อยเราบ่ได้แยกเฮ็ดตัวเลยคุณจะว่าบ่อือ ส้มเห็ดพี่น้องส้มเห็ด ไปเด้อนะมายืนแก้ชง <laughs> พอได้อยู่ พูดอันพวกเขาถ่ายคลิปเราข่อยไปเทเนาะเสียตาเฮ็ดปวดของปวดมาเฮ็ดปวดหยัง ปวดของปวดแน่นอนแม่นบ่จังได๋
บ่แม่นคือเฮ็ดปนฝนดอกเห็ดแกงแม่น
จักอยู่ทั้งโพ้นเด้
เฮ็ดปนฝนมันขึ้นงามเลย
ว่ามันอยู่ทั้งโพ้น
คนดังไฟวะ
เออคนดังไฟเดี๋ยวเพิ่นลงคลิปอันสร้างหมูแล้วแล้วอันแล้วลงคลิป แล้วดังอันดังไฟ
คนดังเนี่ย
แล้วเราว่าเราเป็นคนดังนะ <laughs> เราเป็นความเล่าเด้
เออดังอีหลีบ่แม่น
จะว่าเฮ็ดปวกอีหยังนี่นี่แม่เฮ็ดปวกของปวดมาเฮ็ดปวกหยัง ปวดของปวดแน่นอนแม่นบ่จังได๋
บ่แม่นคือเฮ็ดปนฝนดอกเห็ดแกงแม่น
จักอยู่ทั้งโพ้นเด้
เฮ็ดปนฝนมันขึ้นงามเลย
ว่ามันอยู่ทั้งโพ้นเลยจ้า
หลายเติบอยู่ดอก
เออแล้วก็
โลกว่าอยู่ดอก
เดี๋ยวพ่อโลบ่
เนาะพอ
เออ
พออยู่ดอก
เห็ดมันอึดมันหยังแล้วเนาะ คลิปนี้ก็มีไปอาดลาดแล้ว
เมื่อย
นี่จะให้พี่น้องเบิ่งเห็ดนี่คือเห็ดบานจ้ะเห็ดบานเห็ดบานหลายเด้อพี่น้องเห็ดมันสิยุบเนาะสมัยนี้เนาะ เห็ดที่ยุบนี่เห็ดจุ่มก็ได้ซ้ำนี่
คนดังไฟวะ
เออคนดังไฟเดี๋ยวเพิ่นลงคลิปอันสร้างหมูแล้วแล้วอันแล้วลงคลิป แล้วดังอันดังไฟ
คนดังเนี่ย
แล้วเราว่าเราเป็นคนยามไม่เป็นเบิ่งมัน นี่เสียน้ำเนาะสมัยนี้จะเห็น
นั่นแหละ
อ๋อเบิ่งเบิ่งเห็ดปวกข้างเขาไปพอเบิ่ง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 นี่นี่ก็พวกนึงนี่สมัยนี้
ดอกบานได้ไร
อืมบานนี่หลายเห็ดมันอันเห็ดเห็ดมันสิสุดเนาะสมัยนี้เนาะ
มันสิหมดละ
ใครไว้อยู่บ่ที่จังได
เฮ็ดไข่กับเฮ็ดเผิง
ที่ใครก็เห็ดเผืองใส่กันบ่ เวลาสองนาทีแล้วบ่สามนาทีแล้ว มานี่ ที่แย่งเฮ็ดเฮ็ดปวกเดี๋ยวเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเปลือกไว้เฮ็ดเปลือกไว้อยู่ปวกไว้หั่น
ให้เพิ่นเห็นกูแท้
อ๋อบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เห็นข่อยนี่ล่ะ โอ้ขามันยาวโพดเนาะเออนี่เนาะเอ้ยเขาเจ้าขายเฮ็ดก่อนแล้ว
ดาราหน้ากล้องไปแล้ว
ดาราหน้ากล้อง <laughs> ดาราหน้ากล้องบ่อยู่ มาบ่ทัน ดาราหน้ากล้อง สวัสดีจ้า เฮ็ดทานเฮ็ดทานข่อยก็เอาเนี่ย เห็น เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งเฮ็ด ผู้อันเข้าไปเสียแล้ว มาบ่ทันเพิ่นพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าขายเฮ็ดก่อนแล้ว
ดาราหน้ากล้องไปแล้ว
ดาราหน้ากล้อง <laughs> ดาราหน้ากล้องบ่อยู่ มาบ่ทัน ดาราหน้ากล้องบ่เห็น ข่อยกำลังสิ <laughs> เอาเสียมไปเคลียร์เอานี่นี่นี่ไปเคลียร์ได้ไข่ บ่เห็นจุ่ม ยังมีอยู่เลยเนาะกับปลาล่อมมาแล่มกับเบิ่งเบิ่งเฮ็ดปวกข้างเขาไปพอเบิ่ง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 นี่นี่กับพวกนึงนี่สมนี่
ดอกบานได้หลายอยู่
อืมบานนี่หลายเฮ็ดมันอันเฮ็ดเฮ็ดมันสิสุดเนาะสมนี่เนาะ
มันสิหมดละ
ไปอาดลาดแล้ว
ไม่
นี่จะให้พี่น้องเบิ่งเห็ดนี่คือเห็ดบานจ้ะเห็ดบานเห็ดบานหลายเด้อพี่น้องเห็ดมันสิยุบเนาะสมนี่เนาะ เห็ดที่ยุบนี่เห็ดจุ่มก็ได้ซ้ำนี่
ให้เพิ่นเห็นกูแท้
อ๋อบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เห็นข่อยนี่ล่ะ โอ้ขามันยาวโพดเนาะเออนี่เนาะสวัสดีจ้า เฮ็ดทานเฮ็ดทานข่อยก็เอาเนี่ย เห็น ตัดไปเลยไม่นัวเสียตัด
เปล่าไปหยังวะนี่
หรือว่าไปเก็บในอย่างเอาสั่นตัว
มาบ่เห็นเลยมื้อเช้า
บ่
บ่เห็นเขา
นี่นี่เฮ็ดผึ่งของเสียบนี่ ไปอาดลาดแล้ว
ไม่
นี่จะให้พี่น้องเบิ่งเห็ดนี่คือเห็ดบานจ้ะเห็ดบานเห็ดบานหลายเด้อพี่น้องเห็ดมันสิยุบเนาะสมนี่เนาะ เห็ดที่ยุบนี่เห็ดจุ่มก็ได้ซ้ำนี่ บ่เห็น ข่อยกำลังสิ <laughs> เอาเสียมไปเคลียร์เอานี่นี่นี่ไปเคลียร์ได้ไข่ บ่เห็นจุ่ม ยังมีอยู่เลยเนาะกับปลาล่อมมาแล่มกับดังนะ <laughs> สมนี่ต่อไปความเล่าเด้
เลยดัง
จะว่าเฮ็ดปวกอีหยังนี่นี่แม่ตัดไปเลยแม่นว่าเสียตัด
เปล่าไปหยังวะนี่
หรือว่าไปเก็บในอย่างเอาสั่นตัว
มาบ่เห็นเลยมื้อเช้า
บ่
บ่เห็นเขา
นี่นี่เฮ็ดผึ่งของเสียบนี่ ดังนะ <laughs> สมนี่ต่อไปความเล่าเด้
เลยดัง
จะว่าเฮ็ดปวกอีหยังนี่นี่แม่
ลายเฮ็ดปวกอันนี้ต้องจำไม่ได้อยู่หมู่บ้าน มันสิได้สองสามขีด
เฮ็ดจังได๋เฮ็ดปวกบ่พึ่งบ่
ก็ต้อง
อ๋อนี่มันกำลังเกิดใหม่ที่เกิดไปอาดลาดแล้ว
ไม่
นี่จะให้พี่น้องเบิ่งเห็ดนี่คือเห็ดบานจ้ะเห็ดบานเห็ดบานหลายเด้อพี่น้องเห็ดมันสิยุบเนาะสมนี่เนาะ เห็ดที่ยุบนี่เห็ดจุ่มก็ได้ซ้ำนี่
ให้เพิ่นเห็นกูแท้
อ๋อบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เห็นข่อยนี่ล่ะ โอ้ขามันเหี่ยวโหดเนาะเออนี่เนาะสมัยยามไม่เพิ่นเบิ่งนำเสียนำเนาะสมัยจะเห็น
นั่นแหละ
เห็นจะว่าบ่อืม ส้มเห็ดพี่น้องส้มเห็ด ไปเด้อนะมายืนเก๊ะส่ง <laughs> ที่เบิดสุดจะว่าบ่ เอาอยู่บ่ล่ะแนวนี้
นี่เลย มันอึดแหละ
อืม เทละคลิป ไม่ถึงเดือน
นี่ได้มาเจอดอก
เออมันอันเขาก็เคี่ยเอาคือกันเด้มันมีแต่เฮา เขาก็เอาคือกัน เอาข่อยเราบ่ได้แยกเห็ดตัวละตัวมันนี่ บ่ได้แยกเห็ดเห็ดปวกแยกไว้เห็ดเห็ดเปลือกไว้เห็ดเปลือกไว้อยู่ปวกไว้ให้ เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งเฮ็ดเอาผู้อันเข้าไปเสียแล้ว มาบ่ทันเพิ่นพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าขายเห็ดก่อนแล้ว
ดาราหน้ากล้องไปแล้ว
<laughs> ดาราหน้ากล้อง <laughs> ดาราหน้ากล้องบ่อยู่ มาบ่ทัน ดาราหน้ากล้องพอได้อยู่ พูดอันพวกเขาถ่ายคลิปว่าข่อยไปเทเนาะเสีย
อืม
มานี่ บ่ได้แยกเห็ดเห็ดปวกแยกไว้เห็ดเห็ดเปลือกไว้เห็ดเปลือกไว้อยู่ปวกไว้ให้
ให้เพิ่นเห็นกูแท้
อ๋อบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เห็นข่อยนี่ล่ะ โอ้ขามันเหี่ยวโหดเนาะเออนี่เนาะเอ้ยเขาเจ้าขายเห็ดก่อนแล้ว
ดาราหน้ากล้องไปแล้ว
<laughs> ดาราหน้ากล้อง <laughs> ดาราหน้ากล้องบ่อยู่ มาบ่ทัน